อ่า เมื่อนกกรงหัวจุกไม่ปลดล็อกเราควรทำยังไงมาลองฟังในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมถ้าว่าการปลดล็อกนกกรงหัวจุกในครั้งนี้มันปลดล็อกไม่ได้นะครับผมทำอย่างไรต้องเตรียมอะไรมาลองฟังในคลิปคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ อ่าเราจะพามา แนะนำให้รู้นะครับผมว่านกกรงหัวจุกไม่ปลดล็อก เราจะควรทำอย่างแรกนะครับผมอย่างแรกที่เราควรทำคือ เตรียมเอกสารนะครับผมแล้วก็ เตรียมให้พร้อมนะเออและก็ใบที่ว่าขออนุญาตนกกรงหัวจุกนะครับผม มีให้ดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตนะครับผม นะ ถ้าถามว่าขออนุญาตที่ไหนนะครับผมก็ขอที่กรมอนุรักษ์สัตว์ป่านั่นเองนะครับผมเตรียมของไปให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ไป ขออนุญาตกันนะครับผม คือถ้าเราไม่ได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือการไปขออนุญาตนะครับผม ถ้า เพื่อนๆคนใดที่อยู่ใกล้บ้านก็โชคดีไปนะครับผมเพราะว่ามัน มีบางจังหวัดนะบางจังหวัดก็ไม่มีนะครับผมและบางคนก็ต้องเดินทางไกลอันนี้ก็ต้องลงทุนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะถ้าโดนจับมันก็หาที่ หนักเลยทีเดียวนะครับผม อ่าแต่ถ้าใครอยู่ใกล้บ้านก็ไปทำให้ถูกต้องนะครับผมยอมจ่ายไปนะว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ยอมจ่ายนะเพื่อที่นกตัวนั้นนะสมมุตินะครับผมเรา ขับรถยนต์ไปนะ เออก็ตั้งด่านและโดนจับ ถ้าเราไม่มีใบอนุญาตนะเราโดน หนักนะครับผม คำว่าสัตว์ป่าคุ้มครองนะตัวเดียวเพื่อนๆก็จะโดนหนักหนักทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าตัวเดียวสองตัวนะ คือโทษฐานก็คือเอาเป็นว่าหนักถึงขั้นรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะใครอยู่ในพื้นที่ที่ว่าอยู่ใกล้กรมอนุรักษ์สัตว์ป่าก็ไปขอเสีย เพราะว่าใบที่กรอกในการขออนุรักษ์นะครับผมมันมีนะ มันมีในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ไป search ดูมาแล้วนะ ว่ามันมีใบที่ให้กรอกและเอาไปยื่นนะครับผม อ่าแต่ถ้าใครที่จะขออนุญาตเพาะพันธุ์ฟาร์มจะไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแบบนั้นจะต้องมีชื่อ เออเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินแล้วก็ ที่ที่จะเพาะพันธุ์ต้องตรงกันนะครับผม นั่นคือจะเป็นทางฟาร์มแล้วกันนะจะเป็นทางฟาร์มแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับผมมาตรวจประชากรนกของเพื่อนๆที่มี อ่าแล้วเขาก็จะนำห่วงนำอะไรมาให้นะจะมีหน้าที่มาตรวจเยอะแยะนะครับผมแต่ในกรณีวันนี้นะผมมาพูดถ้าว่า นกกรงหัวจุกไม่ปลดล็อกนะ ไม่ปลดล็อกผมก็บอกให้เพื่อนๆไปขอนะครับผมไปขออนุญาต กรมอนุรักษ์สัตว์ป่าเหมือนที่บอกไป ข้างต้นคลิปนะครับผมนี่เป็นอีกวิธีนี่เป็นวิธีเดียวนะครับผมที่นกกรงหัวจุกจะ รอดจากการโดนจับนะที่เรากลัวๆกันอยู่ แต่ถ้าใครเลี้ยงหลายตัวอันนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับผม อืม เพราะว่านกกรงหัวจุกที่ขออนุญาตนะเราจะต้องจ่าย ค่าขออนุญาตรายตัวนะครับผมค่าห่วงนะ อ่ามันมีนะครับผมมันมีค่านุ่งค่านี่นะครับผมแต่เพื่อนๆจะ สบายใจได้เลยนะครับผมสบายใจได้เลยว่าเราเลี้ยงเลี้ยงเขวนเขวนอยู่นะ จะไม่มีเจ้าหน้าที่มาสามารถจับกุมเราได้อันนี้เราก็ปลอดภัยไปในอีกอีกหนึ่งระดับนะครับผม เพราะว่าวันนี้ที่ผมมาพูดเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกถ้ามันปลดไม่ได้นะก็ให้เพื่อนๆไปทำตามที่ผมบอกในคลิปนี้นะถ้าหลายตัวลำบากบอกเลยว่าขอบอกเลยว่าลำบากนะครับผมถ้านกกรงหัวจุกหลายตัวนะถ้าไม่กี่ตัว เรายังสามารถนะครับผม ขออนุญาตและไม่ต้องโดนอ่าเยอะนะครับผมส่วนมากนะนกกรงหัวจุกที่เขาเข่งนะครับผมนกจำพวกนี้นะจะเป็นนกที่เขาขออนุญาตเลี้ยวทั้งนั้นนะทำไมจึงขออนุญาตใช่ไหมเพราะว่านกกรงหัวจุกพวกนี้นะครับผมจะต้องเดินทาง หนึ่งเดินทางนะจะต้องเจอด่านจราจรจะต้องเจอ พูดง่ายๆก็คือเจอตำรวจนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผม ไปขออนุญาตให้ถูกต้องตามหัวข้อที่ผมตั้งไว้ในคลิปคลิปนี้นะคลิปคลิปนี้ผมจะตั้งหัวข้อว่า ถ้านกกรงหัวจุกมันไม่ปลดล็อกประมาณนี้นะแนวนี้นะครับผม เราจะ ต้องทำอย่างไรนะก็คือไปขออนุญาตนะครับผมเรามาลุ้นให้เขาไม่ ไม่จับไม่จับอันนี้นะครับผม วันไหนที่มันถึงคราวเคราะห์นะครับผม เราจะไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างเต็มปากนะครับผม อย่ารอให้ถึงวันนั้นนะไปขออนุญาตได้ก็ขออนุญาต และใครที่ ขออนุญาตเปิดฟาร์มได้สำเร็จก็ ขอชื่นชมนะครับผมเพราะพวกท่านจะเป็นอ่าเหล่าบรรดาวีรบุรุษเลยนะครับผมที่จะทำให้นกกรงหัวจุกปลดล็อกได้ เออยิ่งพวกท่านผสมนกกรงหัวจุกได้เยอะได้มากเขาเห็นฟาร์มนกมากนะครับผม อ่าทุกนักเลยถ้าเห็นเขาว่าเออนกมันไม่สูญพันธุ์นะครับผมมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสการปลดล็อกนกกรงหัวจุกไปยิ่งสูงสูงยิ่งขึ้น เออเพื่อนๆลองคิดดูนะ การปลดล็อกนกกรงหัวจุกมันยากนะเพราะว่าตอนนี้มันมันเลื่อนมา รอบที่สามแล้วนะครับผมเออผมเองก็ไม่ได้มั่นใจสักเท่าไหร่นะตอนนี้ถ้ามีใครมา ปรึกษานะครับผมก็จะ แนะนำทางเออให้ไปในทางขออนุญาตอย่างถูกต้องนะครับผม มีน้องถามว่าของผมแล้วขออนุญาตไหมนะครับผมที่บ้านก็มีขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตไว้ห้าตัวนะครับผมเออแล้วก็ก็เขียนพ่วงมาด้วยว่านกกรงหัวไอ้นกประหลอดหัวโขนและนกบินล่าดุงนะครับผมอย่างละห้าตัวเพราะฉะนั้นที่บ้านก็ไม่สามารถเลี้ยงเกินเท่าที่เราระบุไว้ได้นะครับผมนั่นก็จะเป็นใบขออนุญาตฉบับเก่านะครับผมแบบเก่า เกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นสมัยนี้นะมันจะเป็นการขอแบบรายตัวที่เขาเรียกว่าห่วงนะครับผมห่วงที่ติดขานกกรงหัวจุกนั่นก็คือห่วงที่ขออนุญาตนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เคยสอบถามมาจ่ายปีละแปดร้อยบาทนะครับผมค่าห่วงนะครับผม เออและบางคนถามว่าเออถ้าห่วงใหญ่เกินเล็กเกินเราเอามาใส่นกไม่ได้จะมีปัญหาไหม ไอ้นี้เราก็ต้องสอบถามไปยังที่ เจ้าหน้าที่ที่เขาให้ห่วงเรามานะครับผมถ้าให้มาใหญ่เกินเราก็ไปขอใหม่นะครับผมให้เขาส่งมาให้ ได้ในปริมาณที่ใส่นกพอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้นะนกกรงหัวจุกนะครับผมถ้าไม่ได้ปลดล็อกก็ไปขอไปขอให้ถูกต้อง อ่าเขามีวิธีการขอแบบตอนนี้ไม่ยากนะครับผมเตรียมเตรียมอ่า เตรียมอ่าของของเราไปให้ครบให้พร้อมนะครับผมแล้วก็เตรียมเงินเตรียมเอกสาร ยังไงก็ขอได้นะครับผม สำหรับคลิปอ่านกกรงหัวจุกถ้าปลดล็อกไม่ได้ควรไปขออนุญาต เออผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีข่าวที่ว่า อัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้านกกรงหัวจุกผมจะมาอัปเดตให้ฟังให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ